สวัสดีค่ะ วันนี้ก็วันที่สามแล้วนะที่มาเชียงใหม่ ตอนนี้ก็เดินมาถึงหน้าวัดโลกโมลีแล้วนะจ๊ะ วันนี้เป็นวัดที่พาวอ่ะชอบมาบ่อยมากเลยตอนสมัยเรียนนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ากลิ่นกาสลองจะมาถ่ายที่นี่ด้วย ก็เลยพาพี่ฝนมา นี่พี่ฝน ฮัลโหล รู้สึกยังไงบ้างคะ เดินมาจากอ่าเดินมาจากโรงแรมนะคะ เพื่อมาที่นี่ เนี่ยค่ะก็เข้ามาไหว้พระข้างในแล้วนะคะ ข้างในก็ยังเงียบเหมือนเดิมอะไรเงี้ย ถึงแม้จะมีคนชอบมาถ่ายรูปเยอะแยะไม่เหมือนเมื่อก่อนเนาะแต่ว่า แต่ว่าก็ยังแบบว่าคงเงียบสงบนะคะ ไม่อยากจะเชื่อเลยเนาะ
อ๋อผู้หญิงสวยจังเลย
ใช่
ท่านเจ้าคุณ
โบสถ์ทั้งโบสถ์เป็นไม้หมดเลยนะคะ นี่นะคะพระธาตุวัดโลกโมลีนะคะ สวยมากๆเลยก็คือ ถ้าใครมาเชียงใหม่ต้องมาไหว้นะ อยู่ไม่ไกลเองอยู่ใกล้ๆกับคูเมืองนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปเที่ยวอันนี้กันดีกว่า ดอยสุเทพ นี่นะคะ เราก็มาถึงตีนดอยสุเทพแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะแวะไหว้ครูบาศรีวิชัยกันก่อนเนาะก่อนที่เราจะขึ้นไปพระธาตุดอยสุเทพจ้า เป็นไงบ้างคะพี่ฝนเจอคอมเพลนรถแดงไป
ฉันก็ด่าเขาไปค่ะ <laughs> ฉันมีความสุข
<laughs> นี่นะคะก็เข้ามาในตำหนักภูพิงแล้วนะคะ จ่ายค่าธรรมเนียมคนละยี่สิบบาท <laughs> มีความสิ้นส้มไปอีกนะจ๊ะ ไหน turn สิคะ turn turn <laughs> ตอนนี้เราก็เดินผ่านสวนกุหลาบนะคะ
นี่ไงดอกไม้ที่อยากไปถ่ายมาให้
สวนกุหลาบที่ไม่มีดอก นี่เมื่อวานอยากไปถ่ายอะไรนะทุ่งไฮเดรนเยียแต่แบบว่า
นี่ไงเดี๋ยวฉันจะถ่ายตรงนี้
เราไปหลงอะนะคะ แล้วก็กว่าจะไปอะไรเงี้ยหาทางเจอมันก็ห้าโมงแล้วก็ลุงก็ปิดแล้วเนี่ย แต่เรามาเจอที่ตำหนักภูพิงนะจ๊ะ
แต่ฉันจะทำท่ายากให้ดู
นี่ สวยว่ะ
อืม
เดินขึ้นบันไดอีกแล้วจ้า นี่ยังไม่ได้ไปเดินขึ้นบันไดที่ดอยสุเทพเลยนะ รู้สึกหมดแรง เมื่อวานยังขาแบบสั่นกึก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 อยู่เลยอ่ะ โน่นพี่ฝันไปโน่นแล้ว ยูฮู <laughs> ชื่ออะไรคะ
หนูชื่อน้องต้นข้าวค่ะ
น้องต้นข้าว อันนี้ปิดเทอมก็เลยมา อันนี้เหรอคะ มาเป็นมัคคุเทศก์เหรอ
ค่ะ
เออ เรียนที่ไหนคะเนี่ย
เรียนที่นี่เลยค่ะ
อ๋อ เรียนที่นี่นะคะ นี่จนมีน้องมาเป็นมัคคุเทศก์นะคะ ใครมาเที่ยวก็ใช้บริการน้องได้นะ อะไรอย่างเงี้ยเออ
น้องต้นข้าวพูดภาษาอังกฤษได้ไหมคะ
<laughs>
พูดได้อยู่ค่ะ
อุ๊ย น้องพูดภาษาอังกฤษได้ด้วย
โอเค
อ่ะ
It's better to speak English to communicate.
ใช่ น่ารักมาก อันนี้ พราวก็ มา
Okay, start from now.
<laughs> อันนี้พราวก็มาถึงดอยปุยแล้วนะคะ ก็เป็นแบบว่า
สวัสดีค่ะ
เป็นหมู่บ้านชาวม้งนะคะ ก็คืออยู่สูงสุดก็คือเลยดอยสุเทพมาอะไรอย่างเงี้ย
สวย
ก็เดี๋ยวน้องก็จะพาเที่ยวเนาะ
โอเค ต้นข้าว where are we going?
สวนดอกไม้
สวนดอกไม้
อ่า she understand English <laughs> อ่ะอ่ะอ่ะไหนลองดูที่พี่ฝนจะยิงหน้าไม้นะคะ
จับตรงไหนวะ เดี๋ยว ตรงนี้เหรอคะ
อ่ะอ่ะโอ้ท่าเท่มากอะเข้าปะ
ไม่เข้า ห่างไกลมาก
<laughs> How do you feeling?
Good.
<laughs> ครั้งแรกครั้งแรก ต้องให้ลองทุกอย่างนะคะ
อันนั้นเป็นอากุส This is my ex-boyfriend.
อ่าฮะ
โหยไม่เข้าอ่ะ
<laughs> สุด
แพงค่ะมีหลายราคาค่ะตัวนั้นเป็นจี้เป็นเม็ดก็มีคนไทยเราดูวันเกิดข้างบนเนี้ยค่ะ
อืม
เกิดวันไหนใช้สีอะไรพลอยแม่ค้าคือพลอยแท้ๆอย่างเงี้ยค่ะไม่ซื้อไม่ว่ากันตัวเองดูตัวกระจกตัวนี้ไม่มีรอยพลอยเราคือพลอยแท้ๆคือกรีดกระจกนี้ให้ดูได้นะคะ
ใช่ อืม
เพชรเขาก็ตัดกระจกนี้พลอยเขาก็ตัดกระจกนี้ค่ะ ตัวนี้มันเป็นเหรียญห้าสิบสตางค์
เหรียญห้าสิบสตางค์
แต่ไม่ใช่พลอยเมืองกาญเมืองจันทร์นะเป็นพลอยของพม่า
อืม
พลอยแท้ๆเลยใช่ อย่างตลับนี้คือเงินแท้เงิน
เท่าไหร่อะนารา
เก้าสิบสองจุดห้า ตัวนี้ราคาเริ่มต้นที่วงสามร้อยขึ้นไปค่ะ ขายราคาส่งเม็ดเล็กๆจิ๋วๆเงี้ย
เออก็อยากใส่อยู่
เออไม่แพงนะไม่แพง
ตัวเองเกิดวันไหนอ่ะเดี๋ยวแนะนำให้ดู
ฝนจะซื้อแหวนนะคะ คือคือส่วนมากพลอยที่นี่จะเป็นพลอยพม่านะ แล้วก็แบบว่าเครื่องเงินเครื่องอะไรเนี่ยเขาก็จะแบบทำเอง คือแนะนำเลยว่าถ้าสมมติขึ้นมาดอย มีโอกาสได้ขึ้นมาดอยดอยดอยปุยใช่ปะก็
ฝั่งนู้นได้ไหม
เรา
คือจะ
ขวา
ชอบใส่นิ้วขวา
ต้องมาซื้อของที่เนี่ย เพราะของที่เนี่ย
อ๋อค่ะขวามือนะ
ส่วนมากที่อื่นนะเขาจะรับจากที่นี่ไป ดังนั้นที่เนี่ยจะเป็นราคาพิเศษเลย แม่ค้าขายเก่งมากอะ
แม่ค้าอยากขายค่ะอ่ะให้เพื่อนเขาช่วยดู
<laughs> อุ้ย
ขอโทษนะคะ
เป็นไงเป็นไง เส้นไหน
เอ้ยอันนี้สวยจังเลยอ่ะก็ของกูนี่
อันนี้เป็นงานล้อมเหมือนกันค่ะ
ที่ล้อมใช่ปะ
ใช่งานล้อม
ใช่
เอ้ย
สวยกว่านาราเชื่อฉัน
โหย จริงเหรอไหนขอส่องกระจกหน่อย
แล้วแต่เธอเนาะ ฉันชอบอะไรที่มันฮารุฮารา เพราะฉะนั้นความต่างมัน
เฮ้ยก็แบบอันนี้คือเขาขายในเว็บเท่าไหร่นะคะ
ขายอินเทอร์เน็ตประมาณสองพันเก้าค่ะตัวนั้น
เออเห็นไหม
สองพันเก้านะคะประมาณเนี้ย
ใช่ค่ะ
แต่นี่คือมาซื้อที่นี่ประมาณ
ประมาณนั้นแหละ ดอยปุยตัวนั้นพันถ้วนๆค่ะใช่
พันหนึ่งพันถ้วนๆแบบ เฮ้ยต้องมาแล้วนะอันนี้คืออะไรนะกินบะเซียงนะเจ้ากินบะเซียงภาษาไทยก็แปลว่ากินไม่หมดกินไม่สิ้นนะคะ
ใช่ ใช่กลิ่นบอเซียงเจ้า
ต้องจัดแล้วล่ะ จัดแล้วล่ะ
ต้นข้าวรอเรานานมาก ชิมดูก่อนได้นะ ไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะ อุ้ยนารากระป๋อง
ก่อนได้นะคะใบละห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบบาท
เดี๋ยวมันลงมาตรงนี้นะคะ
เจ้าเหรอ ค่ะ เดี๋ยวลงมาค่ะ ผ้าพันคอเราควรมีนะเนี่ย
ไม่
นี่นะคะ
น้ำเงิน
อันละสิบบาทนะ
โหลนร้อยเอง
สิบสองอันร้อยหนึ่ง เอาไปใส่โกโปรกับใส่สร้อยเนาะ นี่นะจ๊ะเข้ามาสวนดอกไม้แล้ว เราก็มาดูชุดมงนะ ชุดละห้าสิบบาทให้เช่าอะไรเงี้ย เฮ้ย น่ารักว่ะ
นี่ไงได้ถ่ายรูปด้วยกันสามคน
เออ น้องยิ้มใหญ่ละ น้องบอกว่าติปหนักๆนะคะ <laughs> นี่นะคะ เขาบอกว่ายาวๆแบบนี้นะคะ เป็นแบบมงจีนเนาะ แต่ถ้าแบบสั้นๆอะไรเงี้ย ก็จะเป็นมงไทยนี่สั้นๆแบบนี้ พี่ฝน นางเลือกสีชมพูนะคะว้า มงน้อยอ่ะ <laughs> ขาวเผาก็เลือกเป็นสีแดงจ้า รู้สึกเขินนะ
นารามีความสารภาพ
ว่า
you you know what she said?
What is what you saying?
She said, you know why I have to say all the times beautiful? Because if I say not beautiful, I will not get less tip.
อ๋อ how pity <laughs> น่าสงสารนะ โอ้ย
Don't worry นะ
ไม่ต้องห่วงลูก
I always
ตอนนี้ก็ถ่ายรูปเสร็จแล้วนะจ๊ะ กำลังจะไปดอยสุเทพกันค่ะ นี่ข้างหลังมันทวายไลท์เรียบร้อยแล้วนี่ ตอนนี้นะคะเราก็นั่งรถแดงมาถึงตีนดอยสุเทพแล้วนะคะ นี่กำลังซื้อน้ำกันอยู่นะ เพราะว่าหิวน้ำมากๆเลยปะเราเดินขึ้นดอยกันดีกว่า คนน้อยมากเลยเนาะ <laughs> โอ้ยหมาน้อย หนาวเปล่า
อุ้ยตายแล้วน้ำเงี้ย
<laughs> หิวเนาะหิว ดูคนหิว
หิว
<laughs> โอ้ย ในที่สุดนะคะ ก็เดินมาถึงดอยสุเทพเรียบร้อยแล้วนะคะ บันไดสูงมาก แล้วก็เหนื่อยมาก ใช่ นี่พี่ฝน คนไม่ค่อยเยอะนะ ไปวันนี้ไหว้พระธาตุเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพราวจะกลับแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวยังไม่ได้กินข้าวกันเลยวันนี้ <laughs> ก็กินกินแล้วนิดนึงอะไรเงี้ย แต่ว่ารู้สึกหิวแล้วนี่ก็สองทุ่มแล้วเนาะ ยังไงเดี๋ยวขอตัวกลับบ้านก่อนนะ บ๊ายบาย